Big Eye หล่นเหรอคะ แตกไหม
แตกค่ะพี่ แล้วหนูต้องจ่ายเงินไหมคะ
หนูทำแตกก็ต้องจ่ายสิคะ อันนี้คู่ละ100ค่ะ
หนูมีตังค์อยู่100เดียวอะค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเอาอันที่แตกไปใส่ก็ได้
ไม่ได้นะคะน้อง มันตกพื้นสกปรกไปแล้ว แล้วอีกอย่างไม่รู้ว่ามีเศษแก้วอยู่ในนั้นหรือเปล่า มาค่ะ เดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งให้
ไม่ต้องค่ะพี่เดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งเองก็ได้
นี่เหรอร้านขาย Big Eye
ใช่ค่ะ Big Eye คู่ละ100ค่ะ
Big Eye ใส่แล้วทำให้คนตาบอดใครจะอยากซื้อ
ตาบอด
ใช่ น้องฉันซื้อ Big Eye ร้านเธอเอาไปใส่แป๊บเดียวทั้งตาแดงแล้วก็บวม
ฮะ แต่ปกติคนอื่นใส่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ใส่ถูกวิธีหรือเปล่า
ถูกไม่ถูกวิธีไม่รู้แต่เธอต้องจ่ายค่าเสียหายมา
ฉันรู้
อ่ะ น้องคนนี้พี่จำได้ อย่าบอกนะ ว่าน้องเอา Big Eye กลับไปใส่
ใช่ค่ะ
คืออะไร
ก็น้องคุณอะทำ Big Eye ตกแตก แต่ก็ยังดึงดันที่จะเอากลับไปใส่ จะไม่ให้มันแพ้ได้ยังไงคะ
อ้ำแกทำแบบนี้ทำไม เห็นไหมฉันไม่ต้องมาโวยวายร้านเนี่ย
ก็ที่โรงเรียนเขาจัดงานแฟนตาซี หนูอยากใส่เหมือนเพื่อนๆ ตังก็เหลืออยู่100เดียว พี่นั่นแหละยืมไปหมดแล้ว
BB ปรับผิวกระจ่างใสของจุฬาเฮิร์บผิวสวยแถมยังกันแดดด้วย SPF 30 PA 3บวกมีส่วนผสมของผงไข่มุกและ shimmer ที่เวลาทาไปแล้วผิวจะมีความเปล่งประกายมีออร่า เนื้อ BB เกลี่ยง่ายไม่เหนียวไม่ติดขนแล้วก็ไม่เป็นคราบเลย ใครสนใจจิ้มตะกร้าส้มเลยจ้ะ
อ้ำนี่เธอใช้แป้งตลับละ100 กว่าบาทเองเหรอ
ใช่ ใช้ดีนะตัวนี้ไม่เคยใช้หรอ
ไม่อะปกติก็ซื้อในห้างตลับละพันอะ อ้ำแกใช้น้ำหอมราคาประมาณนี้เองเหรอ ไม่น่าล่ะตัวแกเหม็น
เหม็นตรงไหนฉันก็ว่าหอมดีออก
สงสัยฉันไม่ชินอะปกติก็ใช้แต่น้ำหอมแบรนด์ อ้ำแกไม่กลัวหน้าแกพังเหรอ
ทำไมอ่ะ
หน้าของเราอะจะเอาครีมกระปุกละ100 200มาทาเหรอ
แต่ฉันก็ใช้ตลอดนะไม่เห็นเป็นไรเลยใช้ดีด้วย
ฉันน่ะไม่ได้เลยนะแพ้ไปหมดเลยปกติก็ต้องเคาน์เตอร์แบรนด์เท่านั้น
คิดเงินหน่อยค่ะ
อะไรนะแม่ซื้อครีมกวนอิมเหรอเพิ่งซื้อให้ไม่ใช่เหรอตังค์ยิ่งไม่มีอยู่ เท่าไหร่คะ อะไรฉันไม่ได้ใช้นะซื้อไปให้คนใช้ที่บ้านน่ะ
หรอ ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรซะเนาะ
คนใช้ที่บ้านฉันน่ะก็อย่างนี้แหละเอาครีมแพงๆให้ใช้เขาก็ไม่ยอมใช้
ตัวเอง <coughs> จะเก็บเสื้อผ้าไปไหน
วันนี้เราจะออกไปถ่ายคลิป
แล้วทำไมต้องเอาเสื้อผ้าไปด้วย
เราอยากได้วิวตอนพระอาทิตย์ขึ้น เราก็เลยจะไปนอนค้างอยู่ที่นู่น
วันนี้วันเกิดเรานะเธอจำไม่ได้เหรอ
จำได้สิ แล้วทำไมเธอต้องเสียงดัง
จำได้แต่ตัวเองก็ยังจะไป
นานๆทีมจะมีวิวสวยแบบนี้นะเต๋า และลองคิดดู ถ้าเราลงคลิปไปอ่ะ ยอดวิวมันจะเยอะแค่ไหน เราไปก่อนนะ
นิว เดี๋ยวก่อน เธอเลิกได้ไหมการเป็นยูทูบเบอร์เธอเนี่ย เราไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแล้ว วันนี้วันเกิดเรานะ
จะรอดได้ยังไง นี่มันอาชีพของเรานะ
ถ้าวันนี้เธอไปเราเลิกกัน
โอ้โห วิวสวยมากเลย พรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นให้ได้ คราวนี้ยอดวิวเยอะแน่ เต๋าเราใกล้จะมีบ้านของเราแล้วนะ เต๋า ตัวเองไปไหนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอ เรานั่งรอเธอจนถึงเช้า
แล้วที่ผ่านมาเธอทิ้งให้เราอยู่คนเดียวเหรอ
เราเป็นยูทูบเบอร์ เราทำงานเราหาเงิน นี่เธอยังไม่เข้าใจงานของเราเหรอเต๋า
เราไม่ต้องการงานแบบนี้ เราอยากมีเวลาอยู่ด้วยกัน เธอเข้าใจไหม เธอเข้าใจไหม
และจะอยู่ห้องเช่าจนๆแบบนี้เหรอ
แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
ถ้าเธอมีความสุขแค่นี้งั้นเราก็เลิกกันไปเลยเต๋า โห คลิปนี้ยอดวิวเยอะจัง แบบนี้เงินที่เราตั้งเป้าไว้สร้างบ้านก็ครบแล้วสิ แต่ทำไมเราไม่มีความสุขเลยนะ
เราแค่อยากอยู่ด้วยกันเราผิดเหรอ สอบถามได้นะครับ นิว
เต๋า เธอสบายดีไหม แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
เรามารับจ้างขายเสื้อผ้า
เราซื้อบ้านแล้วนะเต๋า
ยินดีด้วยนะ
เต๋า ตอนนี้เราทำตามความฝันสำเร็จ เรามีบ้านมีเงิน แต่ว่าเราไม่มีความสุขเลย เพราะว่าไม่มีเธอ เธอกลับไปอยู่กับเราได้ไหม
ช่วงเวลาที่ไม่มีเธอ เราว่าเหงามากเหมือนกันนะ รู้ไหม
เฮ้ยหมอ เป็นยังไงมือแรกนี่ได้แก้หนาวอยู่บ่โอเค เจอกันเนาะ
ตัวเอง เดี๋ยว เพื่อนจะมาสังสรรค์ที่บ้านเรานะ
จ้า ตามสบายจ้ะ
มิทิน
โจ๊กเกอร์
ว่าจังไดเซียว
คือเก่าเหรอเพี้ยนกลับบ้านคำจะบ่ยานเมียหายบ่
ย่านให้หยังเมียไปให้เขาป่าคุณ
ปฏิโทมากินเหล้าก็บักอันนี้ละบ่โจ๊กเกอร์ เลิกงานแล้วค่อยขี่สิเมื่อเฮือนไปเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านซอยอยู่บ่มานั่งกินเหล้าอยู่นี่ล่ะ
ใจเย็นๆที่รัก
หุบปากเดี๋ยวนี้คบหมู่กับมิตรหมูซัว
แย่อยู่แบบนี้
พากระเต็มกระตาถ้วยก็ยังมาทันล่าง ไปเมื่อบ้านเดี๋ยวนี้เศร้ากินเดี๋ยวนี้เรานี่โน่นทิพย์ป้าผุด ไปเมื่อบ้านสิมานั่งแตกเรายังอยู่นี่เมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเบิ่งลูกเบิ่งเต่าได้เป็นหยัง
เฮ้ย
ไปเข้าบ้านไปนอน ลิปเซรั่มบำรุงปากของ Dazzle Me ช่วยบำรุงปากที่แห้งแตกลอกให้มีความชุ่มชื้น จะทาทับลิปตัวอื่นเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ริมฝีปาก หรือจะทาแค่ตัวนี้เพียวๆก็ยังได้ ทาแล้วน้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูหวานละมุนมาก สีของเขาและความฉ่ำบอกเลยว่าติดทนทั้งวัน กินข้าวกินน้ำก็ไม่หลุด ลิปเซรั่มบำรุงปากให้ชุ่มชื้นยาวนาน และยังช่วยให้ริมฝีปากดูฉ่ำวาวน่าจุ๊บพกง่ายทาได้บ่อยเท่าที่ต้องการ สามารถใช้ทาแทนลิปกลอสได้เลย ปากอวบอิ่มเหมือนฉีดฟิลเลอร์ทำได้ง่ายๆแค่มีลิปแท่งเดียว ลิป matte เนื้อกำมะหยี่ของ Bear and Beast เนื้อนุ่มทาง่ายไม่ตกร่อง เม็ดสีของเขาคือชัดมาก กลบสีริมฝีปากได้เนียนสนิท เนื้อบางเบากลืนไปกับริมฝีปาก ไม่เหนียวและไม่หนัก ติดทนนานตลอดทั้งวัน เบอร์ 01 คือสีสวยมาก พิกัดในตะกร้าไปตำกันเลยค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบหนีบผม เพราะคิดว่าผมฟูขนาดนี้หนีบยังไงมันก็ไม่ตรงแน่ๆ แต่ทุกวันนี้นะหรอ หนีบทุกวันไปเลยค่ะ เพราะเรามีเครื่องหนีบดีๆ แบบเครื่องหนีบซูเปอร์วีหนีบทุกวันได้ผมไม่แห้งเสียถนอมเส้นผมสุดๆ แถมผมฟูๆแบบเราเขายังสามารถหนีบให้ตรงเงาได้ และอยู่ทรงทั้งวันไปอีก มันเลิศมันจึ้งขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะแม่ ผมหนาแนะนำไซส์ L เลยค่ะ
ฮัลโหล ร้านนานาสอบนี่เหรอ ที่เป็นร้านสีชมพูนี่ใช่ไหม ครับ ครับ
พี่นิว พี่นิวดูผู้ชายคนนั้นสิ สกปรกมากเลย
สวัสดีครับ มีครีมกันแดดไหมครับ
อยู่ทางนั้นเลยค่ะ
แล้วมันตัวไหนแล้วเนี่ย
พี่นิวดูสิ สภาพแบบเนี้ยคงมาซื้อครีมซองละ 20 บาทแน่เลย
แม่ค้าครับ หาครีมช่วยผมได้ไหมครับ
ค่ะ หาครีมตัวไหนอยู่คะ
เป็นกันแดดหลอดสีม่วงครับ
อ๋อ ตัวนี้หรือเปล่า กันแดดดีเซ่ไดฟูกุ
แต่ผมอยากได้แบบหลอดมีไหมครับ
มี แต่แบบหลอดน่ะ 200 กว่าบาทเลยนะ ตังค์พอจ่ายเหรอ
เอาแบบหลอดสามหลอดครับ
ที่นี่ไม่ใช่ร้านของเล่นนะ แต่งตัวก็ซกมกมอซอมาสั่งกันแดดสามหลอด ตลก
ใช่ สภาพแบบเนี้ยคงไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
พี่รัก แบบนี้นะใช่ไหม
พี่นิว พี่นิวเขาใช้ iPhone 16 Pro Max เลยนะ
เปลี่ยนเป็นหกหลอดเลยใช่ไหม โอเคครับ
พี่สภาพแบบนี้ไม่ได้เป็นคนสวนเหรอ
ผมเป็นคนสวนครับ แต่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ กันแดดไดฟูกุเอาหกหลอดใช่ไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไร คนหล่อให้อภัย
สวัสดีครับ อยากได้ตัวไหนถามได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ สวัสดีครับคุณสวยเชิญครับ ให้ช่วยเรียกไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เรียกอะไรอยู่ครับ
กำลังเลือกผ้าอนามัยอยู่ค่ะ
ให้ช่วยเรียกไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ โรคจิต
คิดตังค์หน่อยค่ะ
เฮียคะมาคิดเงินให้ลูกค้าหน่อยค่ะ
ครับครับ
ฮะ เฮีย
เฮีย
นี่เฮียเหรอ
รับอย่างเดียวนะครับ
คนเป็นสิวใช้มอยเจอไรเซอร์ผิวจะอุดตันไหม และยิ่งจะทำให้เป็นสิวหรือเปล่า คนที่เป็นสิวก็สามารถใช้มอยเจอไรเซอร์ได้ค่ะ แต่แนะนำให้เลือกใช้เป็นมอยเนื้อเจล เพราะเขาจะมีความบางเบาไม่เหนียว แล้วก็ไม่อุดตันผิว มอยเจอไรเซอร์จะช่วยเติมความชุ่มชื้น ลดการอักเสบ และเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง คนที่มีปัญหาสิวอักเสบ สิวอุดตัน หรือสิวผดก็สามารถเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์เพื่อลดการอักเสบของสิวได้ค่ะ มอยเจอไรเซอร์เนื้อเจลเหมาะกับคนผิวแบบไหน เนื้อเจลเหมาะสำหรับคนผิวมันและผิวผสม เพราะเนื้อเจลจะมีความบางเบาและไม่เหนียว แต่ถ้าใครที่ผิวแห้งมากๆ ก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะเนื้อเจลจะให้ความชุ่มชื้นได้ไม่ดีเท่ามอยเจอไรเซอร์ที่เป็นเนื้อครีม เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ผิวแห้งแนะนำให้เลือกใช้มอยเจอไรเซอร์ที่เป็นเนื้อครีม แต่ถ้าใครผิวมันผิวผสม เลือกใช้เป็นแบบเนื้อเจลจะเหมาะกว่าค่ะ
พี่คะช่วยแนะนำแป้งหน่อยค่ะ
แนะนำเป็นแป้งตัวนี้เลยค่ะ
ผิวหนูต้องใช้เบอร์ไหนคะ
แนะนำเป็นเบอร์ 0เลยค่ะสำหรับผิวขาวอมชมพู
แต่เบอร์ 0มันขาวมากเลยนะคะ ถ้าไม่อยากหน้าลอยก็ใช้เบอร์ 2ดีกว่าค่ะ
พี่แล้วสรุปหนูต้องใช้เบอร์ไหนคะ
เบอร์ 2ก็ได้ค่ะ
พี่คะ แล้วตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรคะ
ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสค่ะ
อ๋อ ผิวกระจ่างใส
ไฟเบอร์ตัวเท่าฝาบ้านขนาดนั้น จะมากระจ่างใสอะไร เธอเข้าห้องน้ำทั้งคืนแน่
เออไฟเบอร์มันช่วยเรื่องอะไรวะ
สรุปมันช่วยเรื่องอะไรคะ
เออช่วยเรื่องเข้าห้องน้ำทั้งคืนนะคะ
พี่คะ เคราตินผมคือตัวไหนคะ
เฮ้ย ถามอยู่นั่นแหละ ฉันยังไม่รู้อยู่ เคราตินใช่ไหมคะ เคราติน น่าจะตัวนี้แหละค่ะ เคราติน
จากที่ผมเธอจะนุ่มผมเธอได้แข็งแน่
เคราตินทำให้ผมแข็งเหรอคะ
เคราตินมันทำให้ผมนุ่มค่ะ แต่ที่พนักงานแนะนำอ่ะมันเป็นเจลจัดแต่งทรงผม
เออ
ไม่รู้เรื่องสินค้าแล้วมาเป็นพนักงานได้ยังไง
มะเหมี่ยวตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรคือชิก้า ฉันก็ไม่รู้
เดี๋ยวถามพนักงานก็ได้
อย่าไปถาม เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราไม่รู้เรื่อง
เอ้า ไม่ถามแล้วจะรู้เหรอ มันช่วยเรื่องอะไร
เธอไม่รู้หรอ พนักงานพวกเนี้ย ถ้าเราไปถามมันก็จะว่าเราโง่
เออ ไม่ถามก็ไม่ถาม เอ้า เซรั่มวิตามินซี วิตามินซีมันเอาไว้กินไม่ใช่เหรอ
ลูกค้าค่ะ วิตามินซีมีทั้งแบบกินแล้วก็แบบทาค่ะ มีอะไรสงสัยอีกไหมคะ สอบถามได้นะคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ งั้นขอตัวนะคะ
ฉันบอกเธอแล้ว อย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราบ้านนอก
ขอโทษ
เถื่อหน้าไม่ต้องมากับฉันเลยนะ อยากอาย